Bitcoin ก็เกิน สี่ ล้านแล้วครับ สี่ ล้านบาทในที่สุดนะครับ มันก็ตรงกับการอ่าเป็น pattern ของมันที่เรียกว่า bitcoinhalving คือมันจะ peak สุดเนี่ยก็คือ สิบแปด เดือนหลังจาก halving ใช่ไหมครับ halving มันเกิดประมาณเดือน สี่ ของปีที่แล้ว นี่ก็ตุลาก็ สิบแปด เดือนพอดีเลย เป๊ะๆเลยครับ pattern แต่ข้อที่ต้องควรระวังคือหลังจาก สิบแปด เดือนเนี่ยตลาดใน สาม cycle ที่ผ่านมานะครับ ใน สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันจะ correlate กันเป๊ะๆเลย พอช่วง peak ปุ๊บตลาดมันก็จะลงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์หลังจากช่วง bull run ซึ่งมันจะลงหลังจาก สิบแปด เดือน แต่ว่าก็หลังจากตุลาลงไปเนี่ยก็น่าจะถ้ามันเดินตาม pattern เดิม มันก็จะเกิด crypto winter แล้วก็จะเงียบไปอีก สาม ปี ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตลาดมันขึ้นมา ห้า เท่าแล้วใช่ไหมครับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วราคา Bitcoin ตั้งแต่ช่วง halving ที่ผ่านมา แต่ถ้ามันไม่เหมือนกับ pattern เดิม เพราะอาจจะมีครั้งนี้เนี่ยข้อแตกต่างคือเงินสถาบันมันไหลเข้ามาเยอะมาก แล้วสถาบันก็ไม่ได้ซื้อขายซื้อขายเหมือนรายย่อยใช่ไหมครับมันก็อาจจะทำให้ pattern ที่เคยเกิดขึ้นเป๊ะๆสามครั้งเนี่ยครั้งที่ สี่ ไม่เป็นตามเหมือน สาม รอบครั้งที่หลัง ก็ไม่มีใครบอกได้ แต่ก็ต้องเป็นเดือนที่ควรระวัง เพราะว่ามันจะเป็นเดือนที่ขึ้นแรงมากแล้วก็ลงแรงมากนะครับก็เพราะว่าเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์มาประกาศนะครับ Genius Act ผลักดันเรื่อง stable coin ผลักดันเรื่อง Bitcoin Strategic Reserve MicroStrategy BlackRock กองทุนต่างๆ มาถือ Bitcoin เยอะมาก เป็นทุนสำรองของบริษัท ทุนสำรองของประเทศ คือพูดง่ายๆ Bitcoin กำลังจะเข้าสู่ mainstream mainstream adoption เข้าสู่คนคนส่วนใหญ่แล้วกองทุนใหญ่ๆมาถือเต็มไปหมดแล้วระดับประเทศมาถือเต็มเต็มเต็มไปหมดแล้ว มันก็อาจจะทำให้ pattern ที่เคยเดินตามกลุ่มของรายย่อยที่เล่นกัน มันเปลี่ยนไปได้ ถ้าในระยะยาวนะครับความต้องการตลาดโลกเนี่ยมันมันต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแน่นอน อีกหน่อย Bitcoin น่าจะถ้ามองอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่า Bitcoin Market Cap น่าจะแซงแซงหน้าทองคำน่าจะเป็นทรัพย์สินที่เป็น neutral reserve ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับตอนนี้มันก็อยู่top ห้า top หกของโลกแล้ว เพิ่งแซงหน้าหุ้นของ Amazon เนี่ย Bitcoin มี Market Cap ใหญ่กว่า Amazon แล้ว ตอนนี้ตามหลัง Apple ตามหลังไม่กี่บริษัท ตามหลังอยู่ประมาณหนึ่งส่วนสิบของทองคำแต่ผมคิดว่าในอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ย neutral reserve ที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือ Bitcoin neutral reserve ที่ใหญ่รองมาคือทองคำผมว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้า Bitcoin น่าจะถึง หนึ่ง ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ดูจากหลายคนที่พูดอันนี้ Cathie Wood ใช่ไหมครับ หลายหลายคนที่ออกมาพูดกองทุนกองทุนประเทศต่างๆ ที่เริ่มที่จะเตรียมในการกักตุนบิตคอยน์อยู่ในหลากหลายประเทศมากเลยครับอังกฤษมี แปดหมื่นบิตคอยน์อเมริกามี สองแสนหนึ่งหมื่นบิตคอยน์จีนมี หนึ่งแสนเก้าหมื่นบิตคอยน์ล่าสุดในเหตุผลที่บิตคอยน์ขึ้นแรงมากเพราะว่ามันมีมันเช็คได้ใน block blockchain analysis มันมีเงินจากรัฐจีนอ่ะฝั่งจีนมาซื้อบิตคอยน์เยอะมากเลย แต่ยังไม่ปรากฏตัวว่าเป็นใครนะแต่ซื้อจากจีน มันมาจาก direction จากจีนมาซื้อบิตคอยน์เยอะมาก